สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม แตง สุจกรมครับผม วันนี้ คุณเจนอพอลโลติดงานครับผม วันนี้ผมจะมา survey บ้านหลังนี้นะครับ ประวัติความเป็นมาเรายังไม่รู้แน่ชัดครับผม เราจะมา ให้ดูแค่รอบนอกก่อน วันนี้เราจะไม่เข้าไปครับ ตามมาครับ สภาพภายในบ้านก็ มีประมาณนี้ครับ เราจะยังไม่เข้าไปนะครับวันนี้ เราจะมาให้ดูรอบนอกกันก่อน ครับเดี๋ยวยังไงติดตามชมเราได้ภายในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ